ลุงเดิมบ่อ่ามาเจอน้องปลาด้วยว่าซั่นอืมว่าน้องปลาน่าจะดีใจแล้วบัดนี้สิได้เห็นครบอ่าลุงเนี่ยเนาะลุงบ่
โดย
อืมเพิ่นเป็นอ้ายของพ่อจ้ะบ่
แม่นแล้วเบิ่ง
อืมเจ้าก็เห็นเพิ่นตั้งแต่ยังน้อยเนาะ
แม่นตอนนั้นข้อยเป็นตำรวจตอนนั้น
อืม
ตอนนั้นข้อยก็ไปอยู่นำเพิ่นนั่นแหละ
ตะกี้เห็นไหม
แม่นหลังจากแม่ข้อยบ่เฮ็ดเวียกเด้ข้อยก็เลยไปอยู่นำเพิ่น
อ๋อ โดยก่อนอื่นก็กะทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสแกบบ้านเฮาคือเก่าอ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้อ่ามาหาน้องลูกปลาเพิ่นฝนตกหันทางเสื้อเปียกเบิดอ่าเด้อเบิ่งสภาพเปียกพี่น้องเอ้ยเนาะที่แรกก็บ่ได้ตกฝนมาตกนี่ทางเข้านี่พี่น้องเอ้ยอ่าทางเฮาก็บ่ได้อ่าทางสแกลก็บ่ได้เปิดคลิปอ่าหลายมื้อหลายวันบ่ลงคลิปเนาะเนื่องจากว่ายากพี่น้องเอ้ยยากนำอ่าบ่าวสุกเพิ่นยังบ่หายดีอ่าแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาถามข่าวๆน้องลูกปลาเพิ่นก่อนเพิ่นซานตั้งแต่ว่าแล้วแล้วจ่ายเงินค่าสร้างยังบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ <laughs> จักสิเป็นจังใดเนาะพี่น้องเอ้ยกับได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดบัตรประชาชนว่าซั่นเพิ่นสิไปมื้อใดเด้เนาะสิไปมื้อใดนั่นก็อ่ะไปพี่น้องเอ้ยไปถามทางน้องลูกปลาเพิ่นเลยถามฮู้พร้อมๆกันเลยทุกคนเลยโดยอ่ะสบายดีเด้
ฮะ สบายด
อ
ี
โดยป๊าตะฝนมาหาบ้านน้องลูกปลาเลยบัดนี้
แม่นนะ
อืมตอนนั้น
แล้วเบิ่งนะเมื่อเจ้าเจ้าเมื่อบ่ได้แล้วละสักหน่อยนี่ก็
บ้าข่อยแค่เมื่อแล้ว
ตกค่ำมาแล้วมันแห้งเลย
บ่เมื่อบ่ได้หนทางเนาะ
วัน แม่น
<laughs> ป้าหนทางเข้ามาน่ะเขาว่าพลึกแท้นี่ว่ะ
อืม
อืมพลึกว่าถนนหนทางบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ้าเปื้อเปื้อนขนาดตกแต่เมื่อคืนนี่บ่
ตกกลางคืนนี่พุ
อืม
ตกแต่สองโมงแต่วานนี่พุ
ป้าตะ
ตกตกตอนเรื่อยๆที่หาก็พลอยๆแล้วก็มันครึ้มเลย
แบบแบบแบบบ่แม่นว่าตกแฮงบ่เดียวตกแบบเป็นปอยเป็นปอยลง
แม่นถ้าแห้งแห้งวันนี้แห้งเป็นอีกวัน
อื
จะบ่เบิ่งบ่ได้
ม อ๋อ
ใครเขาไม่ไล่มาก่อนที่เพิ่นมาเมื่อโอ้ยได้อาบน้ำฝนไล่เติบบ่ดอก
<laughs> เออแต่ข่อยยังอาบมามื้อนี้ ฮอดอ่าทางนี่ โอ้
โอ้
เป็นฝนตกดินบัดหาวนอน
ก็เคยว่าสินอนกิน
<laughs> นี่เศร้าอีกแล้ว อืม เป็นอะไรเมียนเรียบร้อยเฮือนซาน
อืมนี่ก็มาแล้ว พอมันหล่นมันยังไม่ได้ไปซื้อใหม่
พออ่าบ่ได้เข้าตลาดบ่
อืม
อืมเข้าไปหาซื้อมาอันใส่ได้ลูกเอ้ยบาดนี้
อืม
เนาะ เพราะว่า ให้อันปรับเป็นระเบียบเรียบร้อย สร้าง
อืม
สร้างเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งเลยบ่ มื้อนั้นคือว่าคิวบันไดอัน ออกบ่
นอน
อ้าวแล้วเพิ่นมาแก้ให้อยู่บ่
ประตูเฮ็ดเอง
อ้าวคือบ่ไปบอกเพิ่น
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดได้ชอบเพราะว่า ประตูมันมันยันบ่ทันใจแล้วเราก็เฮ็ดเองแล้ว
โอ้ แปลว่าอ้าวสร้างเพิ่นบอกมื้อนั้นว่า ถ้าว่ามีหยังให้แก้ไขมีหยังนั่นก็ให้ไปบอกเพิ่นเพิ่นรับประกันเพิ่นว่า
อืม
บัดพอตู้บัดข้านไป
มันต้องไก่นะ
บ่ทันใจ
อืม
คือบ่โทรตริงไปเลย
บ่มีเบอร์
อืม เป็นอะไรสายพื้นสายไฟนิ่งเบิดแล้วบ่ห้องนอนนี่
เลย
อืมเรียบร้อย
อืม
อืมไปเข้าประเด็นเลยบัดนี้ บอกคือได้ยินว่าสิไปเฮ็ดบัตรประชาชนบ่ลูก
เลย
มื้อใด
เพิ่นเว้ามื้อน่ะแบบวันที่มื้ออื่นนี้แหละเพิ่นโทรมา เว้ามื้อเช้านี้บ่รู้ว่านี่แหละว่าวันที่ยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบห้า
เลยช่วยก็ค่อยเว้าฮอดวันที่ห้าสิบเอ็ดสามสิบพู้นแหล้วแต่ว่า
อืม <laughs> แบบเพิ่นเลื่อนเพิ่นเลื่อนแบบว่าต้องรออันน่ะทางพ่อฝั่งนั้นไปจักบ่ทางพ่อบุญธรรม
เลย อืม
อืม บัดนี้น้องปลาสิไปกับไผบัดนี้น่ะ
เพิ่นเพิ่นก็บอกว่าไปกับน้าสะใภ้กับน้าบ่าวแล้วมื้อเช้าเพิ่นโทรมาบอกว่าไปกับพ่อตู้
โอ้
ข้อยแล้วสิเป็นเบ้อๆเบ้ๆแล้วมันแบบว่าสะโลนละเวนอยู่
<laughs> เออ บัดนี้เออแม่ก็ได้ยินอยู่พอก่อนเพิ่นว่าคือว่าพ่ออ่าลุงหยังก็สิมาน่ะ
เลย
เริ่มเจ้าฮู้บ่
เลย
เออดีใจว่าสิว่าพ่อเพิ่น
<laughs> ได้เบอร์เพิ่นอยู่ขอพอก่อนเพิ่นส่งเบอร์มาให้
เออได้โทรหาเพิ่นแล้ว
ยังบ่ทันโทรหาเพิ่นยังบ่ทันโทร
อืม ดีใจได้อนะสิได้เห็นลุงเนาะ
แม่นแหล้ว
อืมแบบว่า อ่าถ้าไปก็ประตูสองคนบ่บัดนี้ อืม
เพิ่นตู้เพิ่นสิบ่ไปเพิ่นตู้เพิ่นตู้
เอา
เพิ่นบ่อยากให้เจ้าไป
จังได ยังให้แม่นี่ ปี๊บ <laughs> เอ้ยแม่ก็พังมันก่อนเด้อยังบ่ให้คำตอบตัวนี้
เลย
โดยยังบ่ให้คำตอบน้องลูกปลาพี่น้องเลยเนาะ อ่าต้องพังไปจนกว่าสิฮอดมื้อพุ่นน่ะ
อืม
อืมแต่ก็ต้องสิไปคุยกับพ่อตู้เพิ่นน้องเบิ่งก่อน
อืม
อืมเป็นจั่งใดเพิ่นจังว่าบ่อยากไป
จักแล้วเพิ่นบอกให้ว่าได้ว่า ให้ทำให้แก้วบ่ได้ไปนำเพิ่นว่า
เอ้า <laughs> เพิ่นก็ว่าบ่จักเลยติบ่บ่อันบ่
บ่แม่นอันอื่นเพิ่นหาว่าหาคนที่เป็นหนังสือให้ไปนำหั้นเนาะ
เออประตูก็บ่ได้เป็นหนังสือบ่
เป็น
อืมเป็นแต่ว่าแบบว่ายันอ่านภาษาไทยบ่ออก
เนาะ
อืมน้องปลาก็เป็นคือกัน
เป็นแล้วขยันอ่านบ่ออกคือกัน คือตัวตอบังอึฮะ
<laughs> โอ้ย คือกันหั้นแหล้วเนาะไผก็ อืมแต่ว่าบ่ให้คำตอบน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องรอพังก่อน ฟังเบิ่งอาการพอสุกเพิ่นก็เด้อลูกเด้อ
อืม
โดยถ้าว่าเพิ่นยังบ่ดีขึ้นพอปานใดก็แม่นสิได้ให้น้องปลาไปกับพ่อตู้
อืม
อืมน้าบ่าวเพิ่นบ่ไปบ่หรือว่าจั่งใด
เฮาจะมีเพิ่นก็ให้น้าบ่าวแล้วแบบแบบโทรมาน่ะให้พ่อตุ๊กไปด้วยฮะ
เอ้า
นั่นน่ะน้าสะใภ้พ่อยกเลิกไปแล้ว
เอา
สำเร็จแล้วอืม
<laughs> เออ ทีนี้น้องปลาไป
ตกมาแฮงเด้อพ่อเด้อ
เอ้าแม่ก็บ่ได้ทางเมือแล้วบัดนี้ <laughs> อ้าตะตกจากจากเนาะ ตกตลอดฝน แต่ว่าตกจนฮอดมื้อน้องปลาอันสิไปเฮ็ดบัตรพุ่นจัก ทีแรกน่ะเพิ่นว่าว่ามื้อใดก็เพิ่นว่าแต่ทีแรกๆ
ครั้งแรกคือวันที่สิบหกวันที่สิบหกเลยย่าวันที่สามวันที่สามวันที่สามห้าใส่วันที่สามห้าวันที่สามสิบแล้ว
เออ <laughs> เอ้ย
คอยละเมื่อยแล้วคอยนี่
เอออ่าทางพ่อเพิ่นโทรมาหาแม่อยู่มื้อเช้านี่เพิ่นว่าว่า อ่าวันที่ยี่สิบห้านะจะได้นัดอ่าพ่ออันอิหยังลุงลุงเดิมบ่ อ่ามาเจอน้องปลาด้วยว่าซั่น อืมว่า น้องปลาน่าจะดีใจแล้วบัดนี้สิได้เห็นครบอ่า ลุงเนี่ยเนาะลุงบ่
โดย
อืมเพิ่นเป็นอ้ายของพ่อจ้ะบ่
แม่นแล้วเบิ่ง
อืมเจ้าก็เห็นเพิ่นตั้งแต่ยังน้อยเนาะ
เออตอนนั้นผมเป็นตำรวจตอนนั้น
อืม
ตอนนั้นข่อยก็ไปอยู่นำเพิ่นนั่นแหละ
ตะกี้เห็นไหม
แม่นหลังจากแม่ข่อยไปเฮ็ดเวียกเด้ข่อยก็เลยไปอยู่นำเพิ่น
อ๋อ อื
แม่ก็ฝากไว้
ม โอ้แม่เจ้าไปฝากเจ้าไว้น้ำเพิ่น
เนาะ
โดย อืมพี่น้อง ดีใจบ่สิได้เห็นเพิ่น
ดีใจแต่ว่าตอนยังเห็นอ้ายผู้ที่แขนกุดหั้นนะ
เอ้าอ้ายผู้ใด
แบบ ลูกลูกเริ่มหั้นแหละ
โอ
แขน้แล้วอันนี้บ่มีเลยมีแต่บางนี่
แต่เกิดบ่
มันขาดแต่ว่ายังแบบเราไปเฮ็ดจักเราเฮ็ดหยังเราก็บ่ค่อยรู้แล้วนะ
อืม
มันบ่มี
แต่ว่าอยากเห็นลูกลุงเดิม อ่า โดถ้ามีโอกาสก็เฮาได้เฮ็ดบัตรประชาชนน่ะก็ มันอาเทื่อหน้าเนาะเฮามีโอกาสเฮาก็ไปเยี่ยมเพิ่นฮอดบ้านเลย
อืม
โดยแต่ตอนนี้ก็ต้องอ่าไปเจอกันเพิ่นก่อน
อืม
อืมดีใจน้องน้องปลาเด้อทุกคนเลยเนาะ ที่จะได้ไปทำบัตรประชาชนแล้ว
อืม
<laughs> สิได้เป็นสาวไทย <laughs> เมารถ
ทางลาว
<laughs> มาแต่มื้อนั้นบ่ได้เมาบ่
เมาอะไร
นั่งแต่เซโนมาหั่นใด
เลย
บ่ว่า
เมา หากรู้หากวางสิ
อืม อืม คือว่าอัน ตอนนั่งมาแต่ปกสมาหาอัน สวรรณเขต แล้วก็มาฮอดลานเนาะ
อืม
นั่งจากลานมาฮอดเซโนคือบ่ได้เมา
อืม
<laughs>
ขึ้นรถแล้วมันเมาขึ้นรถมันเมา
ขึ้นรถสองแถวแล้วเมาเลย
เนอะ
โอ้ย สงสัยบ่ถือลมได้นี่ <laughs> อยู่ฝั่งนั่นบัดบ่ได้เมาเนาะบัดมาพี่บัดเมา อืมอีตนเด้ด้วย บัดมื้อไปเอ้า สาดหาเอาคักหาแน่ บัดมื้อไปสิบ่เมาบ่
เจ็บห้องยามเราศพนะ
<laughs> กินยาแก้เมาเด้อ
อืม
กินประมาณสมมุติว่าจะสิขึ้นรถอ่าอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าจะต้องกินแล้วตอนนี้
เนอะ
อืมต้องกินประมาณสามสิบนาทีต่ำสุด อันนี้สิขึ้นรถได้กินห้วย ฉันดอกเหงามันหัก <laughs> อืม ให้น้องลูกปลามันพาเขาเบิ่งอ่าไฟเพิ่นว่าเอามาแล้วเพิ่นว่าอ้าวจับให้นี่ โอ้เป็นมือกล้องอีกพี่น้องเอ้ย
อืม
ให้ทางพอสุกเพิ่น
แบบ ไปแบบ
อ่าเข้าวันนี้ถอดเกิบเด้อวันนี้เข้าเฮือนน้องลูกปลาพี่น้องเอ้ย
แบบคน
ปา
มาเขามันเปื้อนยังตัดเลย
ดตะ ยังบ่ได้ปาดบ่มื้อนี้
ใต้ไทยเอา
ใช่ตัวได้ตัวนี้บ่
เราเนี่ย
โอ้ ใช่นิ่งนะบ่สายพื้นสายไฟ
อืม
อืมไปไปเข้าเบิ่ง อืม เออโอ้ คักแล้วบาดนี่เนาะ อืมอืม อันนี้คือทางสีมันนั่นของบ่ลูก
เนอะ
สีเก็บแต่เนาะ
อืม
ดูแล้วแล้วบาดนี่ เดี๋ยวแต่น้องปลามาทำความสะอาด
เห็นหน้าเสือ เออ
เออพอดะเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ได้อันนั้นคักเด้ อ่าเรื่องก็อันมันห่วยได้ลูกประตูมาจิกแล้วบ่
เนอะ
โอ้จิกเรียบร้อยแล้วป้าคักแล้วบัดนี้นิ่งมาห้องนี้ อ้าว โอ้ คิดว่าห้องนี้บ่มีไฟ
อืม
เออพี่น้องเอ้ยโหเนาะ อ่าหลอกพื้นหลอกไฟเจ้าสิเอาห้องได้บาทนี่เอ้า
มาทำคน
ห้องนั่นคือเก่า
อืม
อันนี้เป็นห้องเก็บของเนาะ
อืม
ดูพี่น้องเอ้ยเนาะเลาะมาเบิ่งเพื่อนน้องลูกปลาก็ถือว่าคักเรียบร้อยแล้ว อ๋อนี่เพิ่นก็ทาสีเก็บสีไปเรียบร้อย ห้องน้ำได้สิลูก
ของเราแบบนี้
ไป ไปเลาะเบิ่งห้องน้ำ อืม เออเออเอ้า
มันเลยเปิดดอกใหญ่
เบิดหลอกแล้วบาทนี้เอ้า อ้าว โอ้เพื่อนครัวนี่มันต้องอ่า เฮือนเฮือนครัว อ่าห้องน้ำโอ้ติดไว้นี่ติ๊กนี่เนาะ
อืม
โอ้ ห้องน้ำเอ้าน้องปลา
เออ
ห้องน้ำนี่เจ้าบ่ได้อันนั่นบ่ลูกนี่ ยังบ่ถอกน้ำเบิ่งบ่
ยังแหละ
อ้าวสร้างเพิ่นว่าเพิ่นถอกอยู่ตะกี้
อืม
ถอกแต่ว่าเจ้ายังบ่ได้ถอกเบิ่ง ว่ามันลงหรือบ่
อืม
อ้าต้องเอา อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ห้องเพิ่นครัวเออ พอดีคักแล้วใส่ซ้ำนี่กะนี่ งามงามห้องน้ำน้องลูกปลาเพิ่นบัดนี้พี่น้อง โอ้ เก็บสีเรียบร้อย ถือว่าแล้วคักแน่เนาะงามแล้วบัดนี้ นี่เพิ่นให้ยังอ่าทางพ่อเพิ่นว่ายังเหลือแต่ไปซื้อหยัง มา
อืม
อันไม้แคนห้องน้ำเด้ อืม โอ้คักแล้วพี่น้องคักบ่เจ้าวะ เอ้า
อืม
เกือบแม่นแม่เตะ
อืม
ลืม <laughs> เนาะโอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นอันนี้ขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ติดนี่เนาะ
อืม
อืมพี่น้อง เพราะว่ามันมันเพียงกันเลยเด้ทางประตูเพิ่นเทเพียงกันเลยเนาะเพิ่นก็เลยอ่าเทอันนี้
อืม
อืม โทรศัพท์พี่อีกใช่ตัวนี้
สักพอลงเลย
โอ้ ปิดต๊บเอ่อ เพิ่นนิ่งมือได้โลกนี่
หนึ่งมือซื้อหาบุญ
โอ้ อ้าวใช่มื้อนั้นก็คือว่าบ่เบิดสายว่าซั่น
เป็นสายหนึ่งสายบ่พอสายหนึ่ง
อืม
ก็เลยแบบบ่ได้เลย เอาไว้
เอาคักแล้วบัดนี้เฮือนน้องลูกปลารอเกียมขึ้นเลยขึ้นบ้านใหม่
เลย
มื้อน่ะ
ดอกยังดอกหนึ่ง
ยังดอกหนึง
สายไฟบ่พอ
อ้าวเออ เอ้า ที่แรกหลอกนี่นี่ให้ติดออกข้างนอก
เลย
แม่นบ่
อืม
แต่ว่าอันนี้สายไฟบ่พอ
อืม
โอ้ เอาเจ้าคือบ่แล่นไปให้เพิ่นไปซื้อซะลูก หึ
เพิ่นบ่ได้บอกว่า
เพิ่นบ่ได้บอก แบบแบบว่าสายไฟบ่พอมันก็อย่าเลยแบบซี้บ่
อืมพาไปซื้อเขาแบบไปซื้อแบบมันเนื้อให้เพิ่นใช้แบบ เพิ่นจะเสียเงินนี่เขาแบบนี้
อ้าว
ไหนอันนี้
เสียเงินก็เสียเงินได้มันคักเนาะ
อืม
อ้าวออกมานอกวัดผู้ฝนตกพี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้บ่ประตูอันเอาลงขั้นเดียวบ่นาง อันน่ะอันนี้บันไดนี่
อืม
ออกขันหนึ่งประตูด้วยมาแก้ไขให้
ออกสอง
สองเลยบ่
นะ
อืมตัวนี้บ่ได้ออก อืมแต่ต้องทำความสะอาดเด้อบัดนี้เด้อบางแนมเปื้อนเลย
อืม
ขี้ฝุ่นยังอันนี้
อ้าวไปตัดออกไหม
โอ้ยตัดทางไม้กับปัดออกเด้ว <laughs> ทางน้องลูกปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องหาตัดออกเด้อเด้ออืม
อืม
ผู้บล็อกเพิ่นก็ยังบ่เก็บเมียนพี่น้องเอ้ย เอาสู่ทางไม้บ่นะ
อืม
อ่าเด้อ
ข่อยบ่ได้ว่าแล้วคุณ
<laughs>
แล้วก็เป็นอะไรแล้ว
เอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ อ่า มาเบิ่งทางนี้เนาะ อ่า อ่ะคือว่าทางนี้นี่ที่ว่าเพิ่นว่าใครใครอันยากนี่เพิ่นแก้ไขให้แล้วบ่ลูก
เลย
ประตูนี้ โอ้ อ่าไผไปซื้อทางให้นี่
น้าบ่าว
โอ้เต็มนะบ่ตัวนี้
เห็นไหม
อืม ถือว่าอ้าวอันน้อยนี่อ่ะมายังน้อยๆนี่
ตัวน้อยนี่ก็แม่น
ฮะ
นี่ก็แม่น
<laughs> เออเนาะ ถือว่าคักแล้วบ้านนี้พี่น้องเลย อ้าวโอ้นี่เพิ่นก็จิกเรียบร้อย
อืม
ตัวนี้มันมันอันสังกะสีนี่คือบ่เก็บไว้ดอก ตัวนี้
อืม
มันต้องไว้พื้นพี่เพราะว่ามันอันนั้นเด้ตัวนี้ก็ต้องเอาไว้จุบดีเด้อ เพิ่นก็เขาไว้อันนั้นตารางเด้ออันว่าก่อนี่เด้อ
อืม
ไว้ตารางหน้าบ่าว ไว้เวลาบัดเฮามีหันมีนี่นะ อ่าสิว่าจิกแล้วเรียบร้อยเนาะ
อืม
ถมแล้วเรียบร้อยแล้ว คักแล้วพี่น้องเอ้ยทางบ้านน้องปูปลาเพิ่น ไป ไปทางพุ่นนะฝนตกจะจากอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไผสิอันนั่นเนาะ อืม ฝนตกฝนดิน อ่าตัว อืม โอ้ โอ้ยทางบ้านน้องลูกปลาคักแล้ววันนี้พู ถ้าว่าเทออกกว้างนี่แห้งคักเนาะน้องปลา
แม่น
จะว่าบ่
อืม
ถ้าเทออกซึ่งกันพุ่นเนาะ
อืม
อืม โอ้ขั้นขั้นที่หนึ่งกับขั้นตัวนี้บ่ออกนะ
เลย
อืมเอาแล้วประตูอันแทงนี่ใส่บ่
เลย
อืม จักมือมันยังคั่วนี่ จังได้เห็นนี่
ตู้เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเอาแบบนี้แบบนี้แบบ
อืม คักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านน้องลูกปลา มีข่าวดีเข้ามาตลอด
อืม
ไปเลาะเบิ่งเฮือน ถือว่าพื้นไฟกับเพิ่นก็ต่อให้เรียบร้อยแล้ว
เลย
หลอกที่มันยังเหลือนี่เป็นหลอกอ่ะต่อออกอันนอกเนาะหน้าบ้าน
อืม เลย
แต่ว่าเบิดสายไฟ เจ้าคือบ่ไปซื้อเอาซะ
อ้าวเนาะบัดเพิ่นเมื่อผู้เพิ่นจังบอกเพิ่นตอนแลงพู้นเนาะ
ฮ้านเวียดนี่ อืม สร้างบ่บอกนะ
ประตูเจ้าก็บอก
ประตูบอก
ทางมันบ่กล้าบอก
เอ้า
จักเพิ่นเถียงละเบิ่ง
บัดนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าเฮาสิต่อบัดนี้เนี่ยเฮาต่อเองบ่บัดนี้เนี่ย ออกไปข้างนอกน่ะ
จักว่า
ย้านว่าย้านหรือว่าเพิ่นว่า ถ้าว่าไร้สายไฟมาได้บอกให้มาต่อให้อีกเด้อเพิ่นว่าสิอยู่บ่
อืม
เพิ่นบ่ได้เว้า
อืม
มีแต่บัดนี้อะถ้าเฮาอยากต่อสุดแล้วแต่เฮาบัดนี้
เออ
เอ้า โอ้แต่มื้อนั้นก็เนาะ อ่าพ่อสิบอกให้ทางน้องลูกปลานี่ ไปอันว่า เอาเงินน้องปลานี่ไปซื้อสายไฟเนาะป้าเนาะ
อืม
อืม บัดสร้างมันบ่กล้าเว้า
อืม
เอ้าเป็นอะไรจังว่าบ่กล้าเว้า
ตอนแรกเพิ่นนั่นแล้วข้าไก่เพิ่นกินตัวหนึ่ง
เออ
แล้วมาต่อไฟ แล้วก็เบียร์สี่ป๋อง
อืมเพิ่นมาจักคนน่ะ
มาผู้เดียวเพิ่น
อืมแต่ว่ากับหมู่กับคู่แน่เนาะ
อืม
แบบเอ้ยน้องนำหมู่ใกล้นะพี่น้องเอ้ยก็เลยให้เพิ่นกินก็บ่ติเพิ่นแหละ หากัน โอ้บัดนี้เพิ่นบัดพอสิเมื่อแล้วบ่ว่าสายไฟบ่พอ อืม ก็บ่เป็นหยังค่ะคันซั้นก็ให้อัน บัดแล้วก็ทางประตูนิ่งออกไปใต้ให้เนาะ
อืม
อืม ปาโต อ่าคือเห็นว่าให้วานนี่นะ เออ ให้หยังลูก
<laughs> ให้พอเพิ่นใจเพิ่นว่าคอยโพดนะนะ ก็เลยให้
เออเพิ่นเป็นหยัง
เออหูเพิ่นแบบเพิ่นนอนบ่อยากได้ยินแบบอะไรห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ยินกะ
อื
แต่เพิ่นว่าบ้านนี้คือเพิ่นแบบอะไรก็ยังว่าเอ้เพิ่นสอบสั่งดอกสั่งลาพร้อมเนาะ
ม เออมีการสั่งลาพร้อมบ่
เนาะ
เอา <laughs> เออสั่งมาเจ้าก็เอาโลดบ่
เนาะเนาะ
ทั้งน้ำตาพร้อม
อืม
อืม แบบคือสิบ่ได้อั่นโทรมาหากันจักเทื่อนี่
แม่นว่าขอคุยเป็นครั้งสุดท้าย
อืม อ่า
เดี๋ยวเอา
<laughs>
ตอนนี้คอยอย่างนี้เนาะ
เออบ่ได้ค่ะหันมาเพิ่นโทรมาอีกอยู่บ่
ก็เลยโทร
อืมแล้วเพิ่นเป็นหยังเกาะเพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นว่าหูยังบ่ได้ยิน
หูบ่ได้ยินโอ้ยหูบ่ได้ยินชื่อก็ให้เดียวกะ
อืม อ้าวเพิ่นบอกมันมีหลายอย่างเพิ่นบ่ได้บอก
อืม เพิ่นบอกเธอว่าหูเพิ่นบ่ได้ยินเพิ่นเลยโทรมาลา
อื
ยังคุยกับน้องปลาบ่ได้ยิน
ม อ่าฮะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะน้องปลาก็ใส่แล้วสแก้วเห็นในคลิปเมื่อวานเนี่ย ให้เห็นหยังบาดนี้วะ <laughs> พ่ออุ่นใจเพิ่นเป็นหยังเด้ว่าซั่นเนาะ แต่ว่าอันแต่ว่าเพิ่นได้เพิ่นอยู่โรงพยาบาลบ่ลูก
มันไปห้องหมอคน
อืม ตอนนี้เพิ่นได้ไปรักษาแล้ว อ๋อ ก็ถือว่าดีแล้วเนาะก็ขอให้เพิ่นหายดีหายไวๆเด้อเนาะลูกปลาเนาะ
เลย
โดยขออย่าให้มี โรคร้ายเกิดกับเพิ่น ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆพี่น้องเอ้ย ทางน้องปลากะป้าโตเห็นก็สงสารเพิ่นให้
<laughs>
<laughs> แต่ว่าค่าหันมาแต่เพิ่นก็ยังบ่ได้ข่าวค่ามาบ่
เพิ่นแชตมากินนี้แต่ว่า
อืม
ก็บ่ได้หันตอบมันซ้ำ
เพิ่นแชทมาว่าจั่งใด
โอเค
พ่อจะไปหาหมอเพิ่นว่าสิบ่
อืม
อืม เจ้าก็ตอบเพิ่นไปเด้ ลูกเป็นกำลังใจให้เด้อว่าสิ <laughs> ให้เพิ่นลุกขึ้นสู้เด้
อืม
โดยกินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
กิน
โอ้กินข้าวกับหยัง
ข้าวกับ แบแบ
กับแว่ เอ้า ไผเลยแว่มาบัดนี้
อ้าวหมาคบแบกะวัน
มาไผ
มาประตู
เอ้า เป็นโทษ
โดยได้เสียสามแสน
อืมแล้วแบ่เฮาเอามากินบัดนี้
เลย
อ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าแหละมากับแบ่เนาะมันบ่ถือกันแต่เก่า
นะ
อืม อ่ะโอเคซะตอนนี้ก็ฝนตกดินยาวๆอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นปอยเป็นปอยบรรยากาศคักเลยน้องปลาเอ้ยนี่นะ
แม่นแหล้ว มีตื่นคนมักนอนคือข้อยซ้ำ
<laughs> เออว่าสิถามอยู่เป็นอะไรไปค้าขายมื้อนั้นน่ะ กำไรงามบ่
ใครแต่ว่างาม
ขายดีบ่
สิว่าขายลูกชิ้นใช่นี่
เอ้าเป็นอะไร
เขาเอื้อยติ๊กเพิ่นขึ้นรถแบบว่าเพิ่นแบบว่า ไทบ้านนะไทบ้าน น้าคำใต้นะแบบว่าเพิ่นขึ้นรถคือเอื้อยติ๊กเพิ่นขึ้นนำเพิ่นขึ้นนำเพิ่นรถเพิ่น คันเลี้ยวว่าเตะนะคันเลี้ยวเตะไปตามบันไดบันไดเขาก็หักรถก็ปิ้น
อืม
เพิ่นให้ไปเสียของหมูตัวหนึ่งกับเงินแปดแสนกับหกพัน
อ๋อ
หลายคนเสียช่วยกัน
โอ
คันแต่ห้ลายคนขึ้นนำคันแต่ซุมข้อยบ่ได้เสียนำเพราะซุมข้อยขึ้นรถจักรเนาะบ่ได้ขึ้นรถไถนำเพิ่นเด้อ
บ่ รถไถไปก็รถไถอะ
รถไถไทบ้านนาคำใต้
รถไถไทบ้านนาคำใต้
นะ
เด็กเครื่องที่เจ้าเลยค่ะ
เครื่องค่ะเบิดแล้วเครื่องขามา
เออขามาบ่ครีมเพิ่นน่ะ
นะ
โอ้เดี๋ยวน้องติ๊กน้องติ๊กคนเดียว
แม่น
เดี๋ยวขึ้นน้ำเพิ่น
แม่นเอื้อยเด้อคืนที่ขึ้นเดือนที่บ้านข้อยก็เอื้อยติ๊กเอื้อยหมวยน้องมินตา ได้เสียแล้วจะเพิ่นข้อยกับเอื้อยเตี้ยเอ้ยสบายบ่ได้ขึ้นนำเพิ่นได้พาขึ้นรถืจักรเด้อจ้า
อ ม โอ้สามคนน่ะได้เชียร์ แต่ว่าเพิ่นให้
ไทบ้านนะตอกน้ำใต้ผู้ขึ้นนะก็เสียเบิดทุกคน
เฮาเสียนำกัน อืม
ถ้าผู้ขึ้นนำค่ะ
เลยเสียแล้วบ่บัดนี้
ยังบ่ทันว่าเสียให้เพิ่น
อืมรถรถบ้านเสียให้บ้านใดก็
เสียบ้านพวกเขาเองอะ
อืมถือว่าล็อกเคราะห์ไป
นะ
<laughs> โอ้ยเนาะแต่ก็คือว่าขี่รถจักรกัน
แม่นนะแบบว่า ผู้ขับรถไทยเพิ่นเป็นคนแบบเขาน้องไอ้ต้อมเพิ่นหั้นนะเพิ่นเบิดนอน นอนแล้วก็บ่ได้ปลุกเพิ่นแล้วก็ขึ้นนำเขามาสุข่อยขาขาวบัดล้ม
อืม เอ้า
เลยเตี้ยขับรถผู้นั้นรีบๆรถเจ้าของเลย
เอ้า
ล้มเจ็บบ่เจ็บพากันใครแต่ถ้ามานับใจกันนะเขาคือรถจักรมาไกลนะ
อืม
ส่งผู้ชายเขาเขาย่อรถซอย เลยเตี้ยงมหาเกิบเพื่อสิเห็นได้อาบน้ำรอบสองซะ
<laughs> แล้วอันบ่ได้เจ็บบ่
เจ็บแต่แขนนี่แหละมันบ่เจ็บแฮงแล้ว
ยันว่าบ่ได้ซักหืดซักยา แต่เห็นเข็มนี่สิหายก่อนแล้วบ่
นั่นแหละ
โอ้ย ต้องซักยานำได้เลยเนาะ
อืม
บัดตอนไปจิเจ้าตอนมามันเอ้ยติ๊ก
อืม แม่น
ก็เอ้ยมวย
น่ะ
อ่า เสียหลายเติบเนาะคนหลายบ่รถน่ะ
เสียเติบ แม่นเต็มรถใครจะได้เสียหลายคนอยู่
อืมใครในแต่หลายคนเนาะ
แม่นเจ้าของรถได้เสียหนักข้อยเบิ่งนี่
<laughs> โอ้ถือว่าพดผัดเคาะไปก็ใครอยู่เนาะใครอ่ะเฮาได้เสียก็ย่ามันใครกว่าเฮาอัน เสี่ยงเสียชีวิตเนาะ
อืม
อืม
แต่ผู้ขับนี่เจ็บหลายเติบเลย
โอ้ คือเข้าโรงหมอคุณเจ้า
บ่ได้เข้าเจ็บแต่เจ็บ
ซักยาเนาะ
นะ
อ่า เออแต่โอ้
รถตาน้อยบ้านนาแพกนะ
รถโดยสารบ่นี่
รถโดยสารบ้านนาแพก
เออ หนทางเด้พี่น้องเอ้ยทางเข้าบ้านน้องปลาพะนะ
อืม
โหดสุดๆ
ก็แต่ว่าบ่ถ้าใจบ่กล้าบ่ต้องมานาแพก มันอันอื่นดอกยันแขวบ่มีเนาะแขวรู้
<laughs> เออ ยันพลาดบ่
เลย
เอออ่าโอเคพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย โดยอ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี